เอสโตเนียเป็นประเทศที่ออกหน้าออกตาชัดเจนมากบริจาคให้ยูเครนเพื่อสู้กับรัสเซียมีการให้อาวุธกับยูเครนแต่ทำไมรัสเซียถึงไม่กล้าพูดไม่กล้าไปต่อว่าเพราะว่ารัสเซียกลางบนไงฮะก็จะอยู่ชั้นบนของเรือที่จะเป็นรูปคล้ายๆหกเหลี่ยมอ่ะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นระบบตรวจจับขีปนาวุธข้ามทวีปนั่นเองสวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพวกผมในช่อง system นะครับสิ่งเดียวที่รัสเซียได้เปรียบมากที่สุดในโลกในทุกวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอย่างมหาศาล ด้วยขนาดประเทศของรัเสเซียที่ใหญ่มากที่สุดในโลกแล้วไอ้จุดนี้แหละที่ทําให้ยุโรปก็ยังคงเกรงกลัวรัสเซียในตรงนี้ทําให้ยุโรปเนี่ยไม่กล้าควา่ำบาตรรัเสเซียแบบเต็มสู่แบบเต็มกําลังจะเห็นว่าเขาจะเลือกคว่ำบาตรเฉพาะสิ่งที่ไม่กระทบกับยุโรปเท่านั้นแต่ไอ้สิ่งที่กระทบอย่างบริษัทพวก,กธรรมชาติเนี่ยก็ยังคงต้องกังวลฮนะเพราะถ้าคว่ำบาตรนั่นแปลว่านะะวะห้ามซื้อเข้ามาเลยยุโรปก็จะไม่มีใช้แล้วยุโรปหลายประเทศเนี่ยบางประเทศนําเข้าจาก,กร,ราัสเซียคือเป็นส่วนใหญ่นะ จนวนมหาศาลตรงนี้จะลําบากจะไม่มีอะไรมาใช้ทดแทนได้ซึ่งตัวรัสเซียเองเนี่ยก็ถือเป็นประเทศที่มีจํานวนก๊าซธรรมชาติสํารองมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งนะรัสเซียจะมีสํารลงมากที่สุดที่สํารวจแล้วรองลงมาก,ก็คืออิร่กนะก็เขาก็เป็นพันธมิตรกันนะฮะเห็นไหมฮะก๊าซธรรมชาติสํารองไว้กับคนที่เป็นเผด็จการก็ค่อนข้างจะอันตรายนะแต่อันนี้ก็คือในมุมมองที่จะสื่อให้เห็นนะที่สํารวจแล้วเท่านั้นยังมีหลายประเทศที่ไม่ได้สํารวจถ้าสํารวจแล้วาาาประะเทศอจมกกก่็ได ทีนี้อันนี้คือพูดถึงจานวนสำรองเท่านั้นนะแต่ถ้าเราไปมองไปถึงมุมของการผลิตประเทศไหนล่ะที่ผลิตได้มากที่สุดในโลกก็คือสหรัฐอเมริกานั่เองฮะสหรัฐอเมริกาผลิตก๊าซธรรมชาติได้มากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งต่อวันนะน้ำมันก็เช่นกันทั้งน้ำมันทัน้งก๊าซธรรมชาติสหรัฐมีเทคโนโลยีที่ดีมีการผลิตที่ก่อนข้างมหาศาลพอสมควรถึงจํานวนสำรองจะน้อยกว่าแต่คือมันก็ผลิตได้เรื่อยๆผลิตได้อีกนาน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบของสารัฐและไอตรงนี้แหละที่จะสื่อว่าครั้งนี้ยุโรปเนี่ยถือว่าเจ็บมากกว่าสารัฐมากนะสารัฐเจ็บน้อยน้อยมากเทียบกับยุโรปยุโรปถ,ถือว่าเจ็บหนะักแต่คือไม่ใช่ว่าสารัฐผลิตเยอะแล้วสารัฐจะมาส่งให้ประเทศน,นู้นประเทศน,นี้ได้คือสารัฐผลิตเยอะก็จริงแต่คือประเทศเขาเนี่ยใช้มากกว่าที่เขาผลิตนะขนาดประเทศสารัฐผลิตมากที่สุดในโลกยังไม่พอใช้ในประเทศอย่างเช่นสารัฐเนี่ยผลิตน้ํามันได้ต่อวันนะ 16ล้านบาทเร็วต่อวันแต่คือในประเทศเขาเนี่ยใช้17ล้านบาทเร็วต่อวันก็เนี่ยแหละมันไม่พอใช้อีกจำนวนมากเนี่ยก็นําเข้าจากแคนาดาเหมือนกันมีนําเข้าจากหลากหลายประเทศประเด็นต่อมาอันนี้ก็สําคัญนะเพราะว่ามีคนมีฝ่ายที่ออกมาบอกว่าสหรัฐเนี่ยต้องการให้สงครามครั้งนี้ยืดยาวเพราะต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างต้องการขายอาวุธอะไรก็ตามก็บางคนอาจจะอ้างอิงไปถึงคําพูดที่สหรัฐเนี่ยเขามีการออกมาพูดว่าต้องการให้รัสเซียอ่อนแอต้องการทําให้รัสเซียอ่อนแอจากสงครามครั้งนี้ หรือบางคาพูดที่สหรัฐบ,บอกว่าศึกครั้งนี้เนี่ยรัสเซียต้องแพ้ยูเครนต้องเป็นฝ่ายชนะอะไรก็ตามเนี่ยก็เอาคําพูดเหล่านี้ไปบิดไปปั่นแล้วก็ไปทําให้มันดูแย่อะไรแบบน,นั้นซึ่งก็ใช่ถ้าบอกว่าอ,อสหรัฐต้องการให้สงครามนี้ยืดยาวสหรัฐต้องการทาให้รัสเซียอ่อนแอถ้ามองในมุมเฉยเฉยนิ่งๆ่งปกติจะดูหแบบว่าฮ้ร้ายนะทำไมทำแบบนี้ได้ไงทำไมมีความคิดแบบนี้ไงทำไมคุณฉวยโอกาสจากสงครามครั้งนี้มาทําให้เขาอ่อนแอได้ไงคุณควรจะช่วยเขาสิหรืออะไรแบบนี้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามามองในมุมของกลยุทธ์ในมุมของโลกแ่งงงคควาามมมเป็นนนจริใุขออต แน่นอนว่าไม่มีประเทศไหนในโลกประเทศเดียวที่สามารถช่วยคุณได้ทุกเรื่องช่วยได้ทุกประเทศมาในวันนี้เนี่ยอเครัสเซียบุกยูเครนอีกวันหนึ่งรัสเซียบุกข้างๆยูเครนอีกประเทศหนึ่งมาอีกวันหนึ่งจีนมาบุกไต้หวันแล้วสักพักจีนก็มาบุกไทยจีนมาบุกเวียดนามหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมูวซัวถามว่าสหรัฐสามารถช่วยทุกประเทศได้หรอ สมมติว่าโอเคสมมติว่าสหรัฐส่งกองทัพไปช่วยยูเครนจริงชนะจริงนั่นนว่าต้องเกิดสิ่งที่เสียหายขึ้นมาทหารอาจจะเสียหายกองทัพเสียหายสูญเสียเงินอาจจะต้องสูญเสียเวลาด้วยนตอนนั้นอาจจะกำลังลบแต่ยังไม่เสร็จแล้วจีนก็บุกอีกประเทศหนึ่งสหรัฐต้องส่งมาช่วยอะไรแบบนั้นนั่นคือจะบอกให้รู้ในมุมแรกมุมต่อมาก็คือว่าสนธิสัญญาเรื่องของสัญญาแต่ละประเทศยูเครนเนี่ยไม่ได้อยู่ในเนโต้ยูเครนไม่ได้อ้างอิงกฎหมายสหรัฐก็ไม่ได้มีกฎหมายกับยูเครนเนโตก็ไม่ได้มีกฎหมายเรื่องของการปกป้องผลปปรรระโยชนนน์เเเคอไไก็็ตตตาามมมงีีี้ััญหหท่่สฐุผล ยุโรปเนโตเนี่ย,ยไม่มีเหตุผลที่จะไปบุกส่งกองทัพไปบุกต่อให้บุกเนี่ยเดี๋ยวสายจีนสายรัสเซียต่างๆนานาก็จะเอามาบิดแล้ว hey, เห็นไหมแทรกแซงเขาเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปจะไปยึดบ่อน,น้ํามันที่จะเข้าไปเพาะบ่อน,น้ํามันอะไรก็ตามจะมีคําพูดแบบนี้มาเรื่อยๆไม่ว่าจะทําอะไรก็ตามไม่ว่าสหรัฐจะทําอะไรก็ตามที่ขัดผลประโยชน์จีนขัดผลประโยชน์รัสเซีย,นเ,ยเนี่ยก็จะมีสายจีนออกมาบิดเบือนข้อมูลไปปั่นหัวคนอะไรก็ตามคนก็เชื่อทุกวันนี้เห็นไหมพอไม่บุกก็ไปปั่นหัวว่าแอบอยู่ข้างหลังอะไรก็ตามก็อย่างที่เเเเเคยยยยยอออออออิบบบาาาาาาาไปแแแลล้้้้้ววู่่่่ขขงงงงงหหััพพรรรรรระะะมมีีีกกกฎืุตตถทน ไต้หวันจะมีสัญญากับสหรัฐนะมีการทำสัญญากันเขาเรียกว่าไต้หวันเรเลชันแอ t ไต้หวันเร a t i o n Act ก็คือส่วนที่สัญญาที่เซ็นระหว่างสหรัฐกับไต้หวันแล้วก็มีสัญญาที่แนบแน่แนกันะว่าเออจะต้องปกป้องไต้หวันจะต้องหาทางช่วยเหลือไต้หวันต้องไม่เป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างจีนกับไต้หวันจะต้องเลือกเข้าข้างไต้หวันเลยหรืออะไรแบบนั้นซึ่งในส่วนที่สัญญาก็ไม่ไดีระบุชัดว่าสหรัฐต้องส่งกองทัพไปทันทีนะแต่คือก็มีการระบุว่าสหรัฐต้องป้องกันไต้หวันเท่าที่จะทําได้อะไรแบบนั้น ก็ไปวิธีเขียนสัญญาที่ฉลาดถือว่าเป็นวิธีที่ดีต่อทั้งสารัฐด,ดีต่อทั้งไต้หวันด้วยนะฮะการเขียนแบบนี้มันก็ทําให้จีนก็ลังเลได้ว่าเฮ้ยสารัฐจะส่งหรือไม่ส่งสารัฐจะส่งตามเห็นสมควรสารัฐจะมาในเวลาที่เหมาะเจาะเวลาที่เผลออะไรก็ตามเพราะถ้าสัญญาเขียนว่าต้องไปก็คือต้องไปเลยอาจจะทาให้ศัตรูเดาทางได้หรือเปล่าก็เป็นการเขียนสัญญาที่ฉลาดมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าทาไมสารัฐถึงบุกไม่ได้ทําไมถึงไม่ยอมบุกแต่คือไอ้การไม่ยอมบุกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะฮะสหร อย่างที่เราเห็นกันก็คือส่งอาวุธเข้าไปช่วยเยอะมากจํานวนมหาศาลเป็นอาวุธทันสมัยบ้างมีทั้งโดนที่สามารถบึ้มตัวเองได้บ้างอะไรก็ตามเนี่ยมากมายแล้วก็มีล็อตใหม่ล่าสุดอีกจานวนมหาศาลรวมแล้วเนี่ยมูลค่าที่สหรัฐส่งไปคือหลายพันล้านดอลลา,าร์สหรัฐนะพะฉะนะจะเห็นว่ารัสเซียสูญเสียเยอะนะถ้าไปดูเนี่ยจากการรายงานทั้งมีการรายงานจากทางการของยูเครนเองจะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยสูญเสียเยอะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายงานล่าสุดของทางการยูเครนเองก็คือวันที่1เดือนพฤษภาคมจะเห็นว่าเกือบจะทุกบรรทัดมีการเพิ่มขึ้นฮะจากรอบที่แล้วรอบที่แล้วผมก็เปิดให้ดูอันนั้นเป็นข้อมูลของวันที่เก่านะที่กับตอนนี้เห็นไหมฮะ มันเพิ่มขึ้นเกือบจะทุกอย่างเลยทั้งจํานวนกองทัพของรัสเซียจานวนทหารรัสเซียเนี่ยก็คือ2 3 5 0 0นายที่สูญเสียไปรถถังนี่ก็สูญเสียไป1,026ลําล่าสุดน,นะแล้วก็มีทั้งพวกเครื่องบินลบมีทั้งเรือลบมีทั้งรถคุ้มเกราะมีทั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศย,ยานอะไรก็ตามอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายงานทางการยูเครนใช่ไหมฮะแต่จริงๆมันก็มีรายงานจากทางเว็บไซต์ที่เขาตรวจสอบได้ที่เขาไปสืบร้ำมาโดยที่มีหลักฐานอนะอันนี้ก็จะเป็นของเว็บโอริกนะโอริกเขาก,ก จะมีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นรูปจะเป็นวิดีโอเนี่ยที่เห็นว่าลำนั้นสูญเสียจริงเป็นเครื่องบินลบชนิดนั้นเป็นรถถังชนิดนั้นจริงๆเนี่ยก็จะลงมาในรายงานแต่ถ้ารถถังที่ไม่สามารถระบ,บุรุ่นได้เนี่ยก็จะเขียนไว้ทางหากว่าเป็นรถถังที่ระบ,บุรุ่นไม่ได้อะไรก็ตามซึ่งเขาจะนับเฉพาะยุโทโธปกรณ์นะฮะไม่ได้นับเอาชีวิตของคนชีวิตทหารลงไปด้วยถ้าดูจากยอดที่เขารวบรวมมาตั้งแต่วันที่ลุกลานยูเครนวันที่24กุมภาพันธ์มาจนถึงล่าสุดนี้เนี่ยก็คือมีความสูญเสียไปแล้ว3,313 3,313าำ จะเป็นอาวุธอะไรก็ตามพวกรถถังจะเป็นตรวจต่อต้านอากาศยานเป็นเครื่องบินลบอะไรก็ตามเนี่ยก็คือรวมแล้ว3,313อัน13ชิ้นแล้วก็แยกหมวดหมดู่ม,มานะว่าในนั้นเนี่ยจะมี1,777อันที่ถูกทําลายไปแล้วนี่คือยอดทั้งหมดในนั้น,นก็จะรวมไปถึงรถถังจรวดต่อต้านอากาศยานเครื่องบินลบที่ถูกยิงตกอะไรก็ตามพวกนี้เขาก็จะนับรวมมาด้วยโดยที่จะมีหลักฐานจํานวนมหาศาล ก็คือความสูญเสียของรัเสเซียเนี่ยสูญเสียจากครั้งนี้มากนะตอนนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะถือว่ารัเสเซียเนี่ยอ่อนแอลงมากรถถังที่นับได้จริงๆก็คือ500กว่าคันถูกไหมฮะห้าร้อกว่าคันเนี่ยบางประเทศมีรถถังไว้ใช้แมงไม่ถึง500คันเลยเพราะฉะนั้นไอ้ัลลกกว่าคันนี่ถือว่าเป็นจํานวนมากแล้วก็โดนทําลายง่ายมากและการทําลายของยูเครนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหลดขีปนาวุธของเจฟลินของสหรัฐมาทําลายไม่ใช่นะทำลายง่ายด้วยขีปนาวุธของยูเครนเองที่ไม่ได้มีระบบซับซ้อนที่ไม่ได้ทันสมัยมากนะักยังทําลายรถถ นั่นเป็นการซื่อว่ารถถังรัสเซียถือว่าอ่อนแอมากแล้วก็มีจุดอ่อนมากจุดอ่อนของรถถังรัสเซียก็คือมาจากด้านบนนั่นเองเวลาเขาโจมตีก็จะเน้นโจมตีด้านบนตรงนั้นจะเป็นจุดที่อ่อนแอแล้วก็ถ้าเรามองไปถึงภาพในอนาคตที่ยูเครนเนี่ยมีเจฟลินของสหรัฐที่บริจาคมาให้มาใช้จะรวดต่อตั้งรถถังเนี่ยอันนี้ก็จะสูญเสียมากอีกพอสมควรและตอนนี้เนี่ยยูเครนก็เหมือนจะเข้าใจว่ารัเสเซียมีจุดอ่อนตอนนี้รัเสเซียมีจุดอ่อนก็คือเรื่องของการเติมสบเปียงเติมอาว ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะว่าจริงๆแล้วคนที่ตั้งรับเนี่ยถือว่าได้เปรียบคนที่บุกลุกเสียเปรียบนะเพราะว่าเขาต้องใช้ต้นทุนในการขนย้ายต้องใช้ทั้งสเสบียงการกินของทาหารแล้วก็กำลังใจของทหารทหารคือคนที่มีชีวิตเนี่ยเขาต้องลงมายึดพื้นที่ถามว่าอ่ารัสเซียสามารถยิงจากพื้นที่ประเทศเขามาที่ยูเครนได้ไหมก็ทําได้เขาสามารถทําได้เหมือนที่เขายิงไามายิงจากพื้นที่นู้นพื้นที่นี้เพื่อมาเข้าเขตของเมืองเคียบหรือเมืองอื่นๆก็ตามเนี่ยทำได้แต่คือจะยึดของไม่ได้ได้แต่ทําลาย จุดประสงค์ของรัเสเซียคือต้องการยึดครองต้องการมาปกครองต้องการครอบครองพวกทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเนี่ยถือว่าเห็นแก่ผลประโยชน์เพราะถ้าคนที่ต้องการจะข่มขูเ่เฉยๆหรือต้องการยิงให้กลัวนเนี่ยก็คงจะยิงอย่างเดียวคงไม่มาพยายามจะล้อมพยายามจะยึดนั่นคือจุดประสงค์รัสเซียคือต้องการยึดแล้วก็รถถังของรัเสเซียเนี่ยที่โดนทําลายง่ายส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าใช้ระบบเก่าบางอันก็รุ่นเก่าจริงๆบางอันรุ่นใหม่แต่ยังใช้ระบบรูปแบบเก่าซึ่งระบบรูปแบบเก่าแบบนี้ก็จะอ่อนแอมากมีจุดอ่อนที่ค่อนข้างมากน คนขับรถถังก็ถือว่าเสี่ยงนะเวลาถังระเบิดก็จะเสียชีวิตไปกับรถถังทันทีเลยซึ่งก็ต่างกับยุโรปต่างกับสหรัฐอเมริกานะจะเห็นได้ชาวรัสเซียก็ยังไม่ค่อยจะออกแบบรุ่นใหม่เท่าไหรนะ่นักทหารใช้อย่างนะี้ออนแอสักพักสักพักก็บึ้มบึ้มง่ายมากตรงนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างประเทศรัสเซียกับโลกฝ่ายเสรีนิยมฮะยุโรปกับสหรัฐทางยุโรปสหรัฐคือออกแบบรถถังใหม่นะพยายามให้ใช้แต่รุ่นใหม่ใช้ของดีๆปกป้องชีวิตของทหารเอาไว้จะเห็นว่าออกแบบใหม่ๆรุ่นใหม่ของสหรัฐแต่ละอย่างพยายามทีี่่จะใใช้้หไมมคนขับ พยายามจะใช้ให้มันสามารถรีโมทจากระยะไกลได้หรือแต่ละอย่างบางอย่างที่ต้องใช้คนขับจริงก็ต้องแบบเกาะอ,อย่างหนานแน่นออกแบบแบบใหม่เลยไม่ให้มันเสี่ยงต่อการโจมตีได้ง่ายจุดอ่อนน้อยลงเพราะเขาห่วงชีวิตทหารส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าทหารคนนึงกว่าจะฝึกมาได้ใช้เวลานานนะถึงจะเก่งขนาดนี้ก็ถือว่าสําคัญมากเป็นบุคลากรสําคัญคนหนึ่งไอกจุดนึงก็คือว่าทหารก็คือชีวิตคนเหมือนกันทหารหนึ่งคนเนี่ยก็คือว่าหมายถึงว่าครอบครัวครอบครัวข,ของเขาหนึ่งครอบครัว ถ้าเขาตายคือวัวครอบครัวเขาจะเสียใจยทั้งครอบครัวอะไรแบบนั้นมันจะเชื่อมโยงกันหมดซึ่งรัฐบาลสหรัฐก็จะเจ็บปวดด้วยนะเพราะถ้าเกิดทหารเสียเยอะก็จะเกิดการประท้วงแน่ประชาชนต้องไม่พอใจเอาเอาสามีฉันไปลงสนามแล้วให้เขาไปตายอย่างนั้นหรออะไรแบบนั้นเหมือนยุคสงครามเวียดนามก็เหมือนกันถ้าทหารสหรัฐก็เสียชีวิตไปเยอะก็เกิดการประท้วงเกิดความไม่พอใจในคนอเมริกันเองก็ทําได้เพราะเขาประชาธิปไทยเงี่ยถ้าไม่พอใจสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องถอนในแบบนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดสําคัญที่เขาออกแบบใหม่ต่างกับรัสเซียเห็นไหมรัส แล้วก็มีการอ้างเห็นไหมตอนนั้นที่เรือมอสโกของรัเสเซียเนี่ยจมลงไปรัเสเซียตอนนั้นอ้างว่าอ,อพยพได้ทุกคนถูกไหมฮะสุดท้ายมาวันนี้เนี่ยรัเสเซียยอมรับแล้วว่าเสียชีวิตไปหนึ่งนายเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนายรวมถึงว่าอีก20กว่านายเนี่ยสูญหายไม่รู้ไปไหนไอหนึ่งคนที่เสียชีวิตผมเคยอธิบายไปแล้วตอนนั้นก่อนที่รัสเซียจะมาเปิดโปรงะที่เคยเปิดในข่าวมาแล้วว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยเขาออกมาเปิดโปรงออกมาแฉว่าเนี่ยเสียไปคนหนึ่งครอบครัวของฉันคือคนที่อยู่บนเรือลำนั้นเป็น จนมาวันนี้ล่าสุดเนี่ยรัสเซียยอมรับแล้วว่าใช่เสียไปคนหนึ่งจริงๆคืออันนี้เฉพาะที่ยืนยันได้นะรัสเซียจะพูดเฉพาะที่ยืนยันได้ตรงที่ว่ามีครอบครัวออกมาประท้วงเท่านั้นยังไม่รวมถึงครอบครัวอื่นที่ปิดปากเงียบหรือว่าโดนให้หุบป,ปากหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แล้วก็สูญหาย27อันนี้สูญหายอาจจะรู้ว่าเสียหรือเปล่าเลยไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายยอมรับเห็นไหมฮะท่านบอกว่าแตกต่างมีความแตกต่างมาก แล้วทีนี้พอรัเสเซียเริ่มอ่อนแอลงมากเริ่มสูญเสียมากเนี่ยก็ทําให้รัเสเซียก็แสดงความกิกมกมก่วกาิมากขึ้นเรื่อยๆมีการเจาะจงไปที่นิวเคลียร์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆจากสงครามในยูเครนครั้งนี้เนี่ยรัเสเซียขู่ไปเยอะมากขู่หลายครั้งมากถ้าจํากันได้เนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆเห็นไหมที่ข่มขู่สวีเดนกับฟินแลนด์ว่าถ้ากล้าเข้าร่วมนีโตจะเจอแบบเดียวกับยูเครน คือพูดเหมือนว่าเออมีกองทัพอีกเยอะมีกําลังทหารอีกเยอะบุกยูเครนนี่คือจิบๆิจะบุกฟินแลนด์สวีเดนคือง่ายๆอะไรประมาณนั้นเหมือนจะเป็นแบบนั้นนั่นก็คือช่วงแรกคือช่วงแรกอะ่ะรัสเซียบุกได้2อสาวันก็สูญเสียเยอะตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะว่าบุกแบบไม่ได้มีการวางแผนอะไรมาดียุทธป,ปกรณ์ก็ไม่ได้ดีเตรียมการมาไม่ดีทาให้สูญเสียเยอะตอนนั้นก็โมโหแล้วถึงได้ไปขู่สวีเดนฟินแลนด์เนี่ยหลังจากนั้นตามาเนี่ยก็ไปขู่ตะวันตกว่าถ้าตะวันตกยังสนับสนุนยูเคร ين, ตามมาด้วยการขู่ที่ไม่ต้องใช้ปากพูดก็คือยิงให้เห็นเลยยิงโชว์ไปเลยตอนนั้นที่มีการโชว์ขี่บรวุธลูกหนึ่งที่เป็น ICBM อ่ะเป็นขี่บรรวุธข้ามทาวีปที่บรรจุหัวลบยิงขคี่ได้แลวก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าไปได้ไกลมากไกลถึงหมื่นกว่ากิโลเมตรก็คือข้ามไปประเทศสหรัฐอเมริกาได้สบายๆแล้วจํานวนของหัวลบอันนี้เนี่ยยิงลงไปอาจจะครอบคลุมรัดลัดหนึ่งของสหรัฐเลยนะแต่ถ้ายิงไปฝรั่งเศสเนี่ยก็คือโดนทั้งประเทศเลยฝรั่งเศสกระทบทั้งประเทศอะไรก็ตามอันนี้คือสิ่งที่รัสเซียโชว์นะตอนนั้น หลังจากนั้นตามมาก็กลับมาใช้คําพูดขู่ด้วยกันบอกว่าเออถ้าสงครามครั้งนี้บานปลายมันอาจจะนําไปสู่ขายนะนิวเคลียร์ได้แล้วก็มาถึงล่าสุดก็คือใช้วิธีขู่โดยทำแอนิเมชันให้ดูทําตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์จริงอะ่ะคือ UK ประเทศสหารชอาณาจากเนี่ยหายไปทั้งประเทศง่ายๆอะไรแบบนั้นเป็นสสของในรัสเซียเองออกซื่อแล้วก็มีการอธิบายให้ดูะไยแบบนั้นก็เห็นไหมฮะหลังๆจะเห็นว่าเขาจะมีการขู่แบบใช้นิวเคลียร์มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเจาะจงมากขึ้นเหมือนเริ่มทางตันปอตันก็เริ่มใช้าทีเด็ดพยายามจะอ้างทีเด็ดอะไรแบบนั้นแล้วถ้าถามว่ารัสเซียเนี่ยกล้าใช้นิวเคลียร์จริงไหมรัสเซียจะมีโอกาสใช้ไหมส่วนตัวผมก็ยังคงยืนยันนะว่ารัสเซียไม่กล้าใช้นิวเคลียร์มีโอกาสใช้ที่น้อยมากเพราะว่าถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียรเาเปิดทง เป็นการฆ่าตัวตายเนะี่ยทำให้ตัวเองเนะี่ยหมดหนทางหมดอนาคตเป็นการเปิดทางให้เนโต้ให้สหรัฐเข้ามาจัดก,การรัเสเซียได้แบบหมดจดในเมื่อคุณใช้นิวเคลียร์อีกประเทศเอื่นก็สามารถใช้นิวเคลียร์เล่นคุณได้เพราะคุณคาดหวังที่จะปิดชีพเขาทั้งประเทศนั่นก็คือสิ่งต่อค่าล้างเผ่าพัานธุ์นะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วก็คือเรื่องใหญ่เพราะรัะเสเซียคือปิดอนาคตตัวเอง เอาแค่ตอนนี้แหละที่รัสเซียเนี่ยอ่อ,อนแอลงไปมากก็ยังสู้เนโตไม่ได้แน่นอนต่อให้รัสเซียแข็งแกร่งเหมือนปกติแบบไม่ได้ไปบุกใครนะรัสเซียก็ยังแพ้เนโตแน่ๆในการต่อสู้กันเพราะกาลังทางหารต่างกันเยอะเอาแค่สหรัฐประเทศเดียวก็เอารัสเซียล้มได้ง่ายๆนะแต่ถ้าเนโตโอ้โหประเทศเจริญประเทศเศรษฐกิจใหญ่ระดับโลกเนี่ยมนรวมกันแล้วเล่รัเสเซียแน่นอนรัสเซียแพ้รัเสเซียถึงได้ไม่กล้าอีกมุมหนึ่งเนี่ยที่เห็นได้ชัดว่าทำไมรัสเซียถึงไม่กล้าหกับเนโตเพราะว่าเอสโตเนียฮะเรามองไปที่เอสโตเนียประเทศที่ติดกับร และเป็นประเทศเล็กกับอยู่เดียวเล็กกว่ายูเครนเยอะเอสโตเนียเนี่ยอยู่ร่วมกับเนโตเป็นเนโตรัสเซียถึงไม่กล้าหึงกับเอสโตเนียเพราะว่าถ้าเราดูภาพนะเอสโตเนียเป็นประเทศที่ออกหน้าออกตาชัดเจนมากบริจาคให้ยูเครนเพื่อสู้กับรัสเซียมีการให้อาวุธกับยูเครนจํานวนมากมูลค่าเงินที่ให้ไปก็220ล้านยูโรมหาศาลนะกับประเทศเล็กๆ ที่เศรษฐกิจไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะแต่ให้ยูเครนเยอะขนาดนี้เราก็มีการประกาศออกตัวชัดมีการเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปช่วยเหลือยูเครนแบบออกหน้าออกตาคือแบบถ้าจะให้ผมนึกภาพนะก็จะประมาณแต่ว่ารัเสเซียมาดูนี่มานี่กูให้เงินยูเครนนี่ให้อาวุธยูเครนรัสเซียลองมาดูมาอะไรประมาณนั้นนะเหมือนแบบอยู่ในเนโต้แล้วไม่ต้องกังวลอะไรมากเห็นไหมฮะนี่คือการแสดงท่าทีที่ชัดเจนแล้วก็บริจาคเยอะมากแต่ทำไมรัสเซียถึงไม่กล้าพูดไม่กล้าไปต่อว่าไม่กล้าไปทําอะไรแม้แต่คําเดียว พราะว่ารัสเซียกังวลไงฮะเพราะนี่คือสมาชิกเนโตถ้าเกิดภัยคุกคามกับประเทศเขาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเข้ากฎหมายข้อที่5หรือมาตรา5ของเนโตเนโตก็มีกฎหมายข้อที่5าที่เคยอธิบายไปว่าหากประเทศใดในสมาชิกเนี่ยถูกโจมตีให้ถือว่าทุกประเทศถูกโจมตีเป็นการใช้คำที่ง่ายๆแต่ครอบคลุมละเอียดนะเพราะว่าถ้าโจมตีประเทศหนึ่งนั่นแปลว่าทุกประเทศโดนโจมตีนะถือว่าเป็นดินแดนของคุณนะทุกคนต้องรวมแล้วแนะ่นอนว่าทุกคนต้องช่วยกันจัดการแล้วทุกคนต้องมารวมตัวกันที่นี่อะไรแบบนั้นทำให้รัส แต่ถามว่ารัสเซียทำไมถึงกล้าขู่สหรัฐแต่ไม่กล้าไปขู่เอสโตเนียเหตุผลเพราะว่าการขู่สหรัฐกับการขู่เอสโตเนียต่างกันนะถ้าคุณขู่สหรัฐเนี่ยโอเคมันก็รู้ทั้งรู้ว่าคุณเป็นมหาอำนาจคุณก็โต้ถิยนกันไปแบบนี้ปกติอยู่แล้วคุณขู่คุณก็ไม่ค่อยจะทําหรอกอาจจะแบบซ้อมเล่นซ้อมเล่นมันก็จะปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขู่เอสโตเนียเนี่ยแต่คุณไม่ทำเนี่ยเหมือนว่าคุณอ่อนแอนะคุณไม่กล้านิ่งหวามันจะมองแบบนั้นได้อะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าขู่จะต้องทําเหมือนที่ก่อนหน้านี้ร อนาคตอาจจะทํากับฟินแลนด์บสวีเดนก็ได้แต่คืออันนั้นก็อาจจะโอกาสน้อยลงอีกนะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเรามาถามว่าอา้าวถ้ารัสเซียยิงนิวเคลียร์แล้วสหรัฐจะกลัวไหมยุโรปจะกลัวไหมส่วนตัวผมว่าไม่ไม่น่ามีอะไรน่ากังวลถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านั้นเนี่ยที่รัสเซียทดสอบที่ว่าอ้างว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยสามารถไอ้อะไรสามารถสามารถวิ่งได้มื่นกว่าโลเนี่ยสหรัฐก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวล เขาว่าเขาแจ้งเรามาแล้วอะไรแบบนั้นก็คือก่อนยิงนิวเคลียร์ด้วยความที่มันเป็นสนที่สัญญาอะไรบางอย่างทําให้ต้องแจ้งกันก่อนสหรัฐอริงก็ต้องแจ้งรัสเซียก่อนอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยไม่กังวลฮะนั่นคืออย่างแรกที่เขาแจ้งอยู่แล้วจุดต่อมาที่ทําให้สหรัฐเนี่ยไม่น่ามีความกังวลจากที่ผมศึกษามาก็คือว่าสหรัฐเนี่ยเขาวางระบบไว้ดีสหรัฐเนี่ยมีระบบต่อต้านขีปนาวุธข้ามทวีปอยู่ทั่วโลกหลายประเทศนะฮะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีหลายรัฐมากที่ติดที่ตุรกีที่สเปนที่ญี่ปุ่น อ่าแล้วก็ที่ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีติดหลากหลายประเทศทั่วโลกซึ่งครอบคลุมพื้นที่ก็จํานวนมากแล้วระบบเหล่านี้ก็จะมีการคอยตรวจจับต่างๆนานาแล้วก็ตรวจจับแบบซับซ้อนมากขึ้นนะเพราะการตรวจจับมันจะแบบต้องตรวจจับที่ละเอียดกว่าตาแหน่งปกติก็จะต้องมีการตรวจจับที่แม่นยําแล้วก็หลายแกนนะเพราะว่ามันจะบินสูงมากไอขีบรรทุนท่ามทวีปการบินก็จะออกไปนอกอวกาศแล้วก็พุ่งกลับมาที่โลกอะไรแบบนั้น ก็จะต้องใช้การตรวจจับที่ซับซอ้อนแล้วก็ตรวจจับร่วมกันไม่ใช่ว่าเรดาร์ตัวเดียวจะทํางานได้ทั้งเรดาร์ทั้งดาวเทียมแล้วก็รวมกันต่อจะได้ตําแหน่งที่แม่นยาม,มากเราก็จะได้คาดการว่าไอ้ขีปนาวุธลูกนี้จะไปตกที่ไหนในอนาคตอะไรแบบนั้นซึ่งไอ้ระบบที่ติดอยู่ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นทรัพย์สินของรัฐบาลสหรัฐเองที่ไปติดเองขอติดเองกับอีกแบบนึงก็คือว่าต่างประเทศประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาซื้อไปติดเองต่างหากแล้วก็ทํางานร่วมกันอะไรประมาณนั้น ก็จะมีการโครกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะตรงนี้มีขีปนาวุธลูกหนึ่งเนี่ยบินขึ้นมันเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปไหมบินออกนอกอาวากาศหรืออะไรแบบนั้นก็จะเป็นการตรวจจับที่ค่อนข้างดีนะฮะแล้วไม่ใช่ว่ามันจะมีบนดินอย่างเดียวแล้วก็ยิงไม่ได้คงที่นะฮะระบบต่อต้านขีปนาวุธทุกเนี้ยก็มีทั้งบนดินและบนเรือนะฮะบนเรือสหรัฐก็มีติดเหมือนกันซึ่งก็ส่วนใหญ่จะใช้กับเรือที่ใช้ระบบเอจิสเป็นเรือที่เขาเรียกว่าเป็นระบบใหม่ที่พัฒนาเพื่อการป้องกันที่ดีต่อสู้ที่ดีีีนนััั่ะะเรือพวกกก้ย็จทสมามา ถ้าเราดูจากเรือเนี่ยไอ้ระบบที่คอยตรวจจับระบบของขีปนาวุธเนี่ยก็จะอยูอ่ชั้นบนของเรือที่จะเป็นรูปคล้ายๆหกเหลี่ยมอะ่ะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นระบบตรวจจับขีปนาวุธข้ามทวีปนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะทําให้เราวางใจได้ในระดับหนึ่งเทคโนโลยีของสหรัฐที่มีทั่วโลกและอันนี้ก็จะเป็นจุดที่สําคัญมากที่ทําให้เราเห็นได้ชัดว่าทาไมสหรัฐ ถึงต้องมีพันธมิตรเยอะมากทำไมยุโรปเขาถึงต้องรวมตัวกันทำไมเขาถึงต้องมีเนโต้ทำไมยูเครนถึงอยากเข้าร่วมเนโต้ทำไมสวีเดนกับฟินแลนงต้ามาตัดสินใจทั้งที่ตัวเองเนี่ยวางตัวเป็นกลางคือระดับสวีเดนฟินแลนด์ถ้าอยู่ๆเปลี่ยนฝั่งอยู่ๆอยากจะไม่เป็นกลางนั่นคือคุณมีปัญหานะรัะสเซียต้องมีปัญหามากไม่งั้นอยู่ๆโอ้โหเปลี่ยนกลางขนาดนี้ยังเปลี่ยนฝั่งคิดดูแล้วยุโรปประเทศที่เจริอแล,แล้วก็เลือกเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเลือกโลกเสรี เขาไม่เลือกครบรัสเซียเพราะรัสเซียถือว่าเข้าเรามากเพราะฉะนั้นไอ้ข้ออ้างที่ว่าแบบเนโต้รวมกันแล้วจะมาเจาะปืนหน้าบ้านมาไล่สาระเขารวมตัวกันเพื่อบกป้องประเทศเขาเขารวมตัวกันเพื่อประเทศเหล่านั้นปลอดภยัยจากภัยคุกคามเห็นไหมฮะเห็นได้ชัดแล้วว่าลัสเซียเนี่ยขู่จะใช้นิวเคลียร์แล้วใครไม่กลัวฮะยิ่งคนทั่วไปยิ่งกลัวอุย้ยนิวเคลียร์ยิงลงมาหูเป็นรังสีเรียบทั้งประเทศตายทั้งประเทศนะฆ่าลังเผาพันเลยเห็นไหมฮะประเทศประเด็จการจะชอบขู่อะไรแบบนี้แต่สหรัฐไม่ต้องขู่อะไรแบบนี้หะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นด้ช่วที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เขาจะเน้นไปทางระบบป้องกันซะส่วนใหญ่เน้นป้องกันแล้วกฎหมายของเนโตก็ระบุไว้ชัดนะกฎหมายข้อแรกๆเลยระบุว่าอย่าไปมีปัญหากับใครถ้าเกิดคุณมีปัญหาเมื่อไหร่หาทางเจราจาให้สงบได้เร็วที่สุดล้วห้ามไปหาเรื่องใครก่อนด้วยฮนะมันจะผิดกฎหมายของเนโตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีความปลอดภัยมีการรวมกลุ่มกันที่ค่อนข้างมั่นคงการคนมารังแกเห็นไหมฮะเอสโตเนียรัเสเซียไม,ม่กล้าไปยุ่งเลยเนะทั้งที่เอสโตเนียประเทศที่กผิวเดีว ยึดแป๊บเดียวจบได้นะถ้ารัสเซียจะยึดเอสโเนียคือง่ายๆเลยแต่ทําไม่ได้เห็นไหมครเพราะว่าเขาอยู่ในโต้มาถึงจุดสุดท้ายที่สหรัฐเนี่ยก็อธิบายไปตั้งแต่แรกประกาศตั้งแต่แรกว่าจะไม่ใช้กําลังเข้าไปยูเครนจะไม่ใช้กองทัพตัวเองเข้าไปเนโต้จะไม่เข้าเพื่อไม่ให้มันบานปลายเพื่อไม่ให้มันเป็นสงครามโลกขึ้นมาเกิดมันบานปลายอนาคตจะลาบากกันหมดอะไรแบบนั้นถามว่าเชื่อถือได้ไหมก็โอกาสยากถ้าเรามาคํานวณน,นะคำนวณเรื่องของว่าที่สหรัฐพูดมาอยากจะให้รัสเซียนะต้องอ่อนแอ อันนี้ก็มีความหมายที่ค่อนข้างซับซ้อนอนะ่อนแอแบบว่ารัเสเซียจะได้เลิกไปทําคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าอ่อนแอจนสหรัฐเนี่ยสามารถวางแผนแล้วจัดการได้แบบทันทีรัเสเซียจะได้หมดไปเลยอนาคตจะได้ไม่ต้องไปรังแกใครอีกลสเซียจะได้เป็นรัเสเซียที่เป็นเด็กดีอะไรแบบนั้นก็เป็นได้มันตีความได้เยอะแต่ก็ชัดเจนว่าสหรัฐต,ตอนแรกก็บอกว่าไม่บุกนี่ฮะถูกไหมฮะแต่คือ,อการที่สหรัฐบอกว่าไม่บุกเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซนต์เหมือนในอดีตก็เลยไปย้อนคําพูดในอดีตจริงๆในยุคที่อิรักเนี่ ตอนนั้นสหรัฐก็พูดอย่างนี้เหมือนกันสหรัฐบอกว่าสามารถจะไม่เข้าไปบุกเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นระหว่างอาหรับกันเองเป็นสงครามระหว่างอาหรับกันเองเราจะไม่เข้าไปยุ่งอย่างนี้และพออิรักเนี่ยยึดคูเวตได้ประมาณ7เดือนจบเลยสหรัฐบุกเข้าไปจัดการแบบรับค่าหมดจดเขาเรียกว่าเป็นการปลดปล่อยคูเวตสาเร็จนั้นคูเวตก็ได้อิสรภาพคืนมานะนั่นคือสิ่งที่สหรัฐทำเพราะฉะนั้นการที่สหรัฐบอกว่าไม่บุกไม่ใช่ว่าสหรัฐจะไม่บุกเสียหน่อยหรือมันก็จะเป็นการโต้สายจีนฮะว่าแบบเออสหรัฐ คือคุณไม่รู้หรอกว่าสาระวางแผนอะไรการที่สาระเนี่ยทำอะไรสักอย่างเนี่ยคือแผนการต้องรอบคอบนะไม่ชอบหยุดๆยุจะไปบุกเขาแล้วก็ทําไปเลยเหมือนรัสเซียใช่ไหมพอคิดจะทําก็ทาแล้วสุดท้ายเนี่ยเสียทหารฟรีๆเสียทหารไปกว่าสองหมื่นนายฟรีฮะแล้วก็ไม่ได้สนใจชีวิตทหารเท่าไหร่นะัยกยุทธป,ปรกรณ์ก็ไม่ได้ดีอะไรโดนทําลายง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตามองการที่สาระบอกว่าไม่บุกไม่ช่าไม่บุกไม่ช่าอ่อนแอนไม่ช่ากลัว อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปติดตามกันต่อไปว่านาคขาจะจบยังไงราศีอาจจะรับคาบก็ได้ใครจะไปรู้ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ